ชอบการเดินทาง by nirundon สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่นครพนมนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับก็คือว่าเป็นวันรองวันสุดท้ายนะครับ งานไหลเรือไฟครับผม วันที่ 29 ครับผม ตอนนี้ผู้คนหลั่งไหลกันมามากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบรรยากาศในการไหลเรือไฟปีนี้จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับบรรยากาศทั่วไปนะครับ ของจังหวัดนครพนมนะครับ ในงานไหลเรือไฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ หรือแลนด์มาร์คแห่งนครพนมนะครับ ซึ่งใครที่มาที่นี่ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ ต้องมาเดินที่แลนด์มาร์คนี้นะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงลานพญาศรีสัตนคราชแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีบรรยากาศของถนนคนเดินนะครับ ของจังหวัดนครพนมนะครับ ตามด้วยใกล้ๆกับแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมก็คือลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ ตามมาครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ ตอนนี้เรามาขอไหว้ขอพรปู่พญาศรีสัตนคราชก่อนนะครับ นะครับนี่คือลานบวงสรวงของพญาศรีสัตนคราชนะครับ หรือพ่อปู่พญาศรีสัตนคราชของจังหวัดนครพนมหรือเป็นที่เคารพบูชาของคนทั่วไปนะครับ ตอนนี้เรือก็ได้ไหลมาแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของการไหลเรือไฟนะครับ ตอนนี้เรือที่กำลังมาแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้เรือไฟได้ไหลมาแล้วนะครับ อีกลำหนึ่งแล้วนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของ คน จังหวัดนครพนมภูมิปัญญาที่ตกทอดกันมาตลอดนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับผม
ว่าแต่คอยได้เบิ้ง
สว่างไสวทั่ว ลำน้ำโขงเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ความสว่างของจังหวัดนครพนม
นะครับนี่ก็ความยิ่งใหญ่อลังการของอำเภอเมืองนครพนม
แม้แต่ลำน้ำโขงก็ยังสว่างไสวด้วยดินแดนแห่งพุทธบูชาครับ
นี่ก็ถือว่าอีกหนึ่ง เจ้าลำน้ำโขงในเรื่องของเรือไฟแม่วิการดาและน้องพอส
ครับสวยงามมากครับผม ไม้ไผ่ 3,800 กว่าลำนะครับ
ไปพ่อกันอยู่หนาอินโดจีน
ในการสรรสร้าง
ไปเจอกันที่หน้าอินโดจีนเราจะรวมพลกันที่นั่นนะ
ครั้งหนึ่งนะครับเป็นการสรรสร้างที่ รู้สึกว่า
คุณแม่วิการดากับน้องพอส
มากมายแต่ที่สำคัญเปี่ยมล้นไปด้วยความภาคภูมิใจ
เราจะรวมพลกันที่หน้าตลาดอินโดจีนนะครับ
นะครับ ของคนที่ได้สืบสานต่อประเพณี
ไปเจอกันที่นั่น พร้อมกับพร้อมกันถ้าไม่ไปตอนนี้คือนั่งสามล้อ
อันที่มีค่านี้นะครับ
ขอค่าน้ำนะเด้อผู้ใดมีทองมีหลายในถุงในไทยเอาเมื่อนักสลักนำทางเลย
ตอนนี้เรือไฟอีกลำหนึ่งก็ได้ไหลเข้ามาแล้วนะครับ สู่ข้างหน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะครับแลนด์มาร์คแห่งนครพนมนะครับ
ต้องเอามาแจก ต้องเอามาแจกลูกๆหลานๆ
เรือไฟลำนี้นะครับ
เป็นทุนการศึกษา
จากอำเภอท่าอุเทนนะครับ
ลูกผู้นี้ก็คือเขาบ่เมื่อยเนาะ
เป็นการจัดทำนะครับ สวยงามมากนะครับ
ขยับเป็นเด็กน้อยโอ้ยดีเดี๋ยวเบ้าปั๊บเพิ่นก็มาโลดขอบคุณขอบคุณเด้อให้โชคให้มาให้ลาขนาดใด
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีก มาแล้วครับ
เพิ่นบ่ให้เฮากินเฮาก็อยู่เป็นหมู่เพิ่นให้เพิ่นขายมันเบิดสลับไป
สว่างทั่วคุ้งน้ำโขงนะครับลำน้ำโขงนี้คืนนี้นะครับเป็นลำน้ำโขงที่สว่างไสวไปทั่วนะครับ
พี่น้องเอ้ยฝนตก
ชุดนี้นะครับ ความสูง 12 เมตรนะครับ
เมื่อนี้
ความสูง 12เมตรนะครับ
คนสื่อโต๊ะจีนโต๊ะละ
สวยงามมากครับ
7,000นั่งเบิ่งเรือไฟอยู่หันจมเบิดทุกโต๊ะ
นะครับ เห็นไหมครับ
ท่าอุเทน
โทษซะมันก็ได้ดอกแม่มันเป็นคู่นาฏศิลป์อยู่ทั้งหลังหันมันแลนอ้อมอยู่นี่ละมื้อนี้
ลูกหลานแต่ว่าอย่าแลนหนีแม่นะน้องพร
เออน้องพรจะเป็นพ่อกันก็พ่อกับแม่ไปบุล่ะ
เห็นไหมครับ
เอาโชว์เลยอำเภอท่าอุเท
งดงามขนาดไหนนะครับ
นปรบมือต้อนรับอำเภอท่าอุเท
สวยมากครับ สวยมากครับ
น เรือ
นะครับ
ยาว120 เมตรความสูง45 เมตร
ยาว 120 เมตรนะครับ สูง 45 เมตรครับ
ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นอำเภอท่าอุเท
ลำนี้นะครับ ยิ่งใหญ่มากครับ
น
สว่างไปทั่วทุ่งน้ำนะครับ
เรือ
ลำน้ำโขง
อนันตนาคราช
สว่างไปมากนะครับ
บนเรือยังมีจะไม่ยังรายละเอียดหลายๆคนกับเบิ้งบ่ออก
เรือนี้คือเรือพยัญอนาตนาคราชนะครับ หรือพ่อปู่พญา
มีสะพานมิตรภาพไทยลาว
อนันตนาคราช
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีเทวดานางฟ้า
นะครับ สวยงามมากครับเรือลำนี้นะครับ
แล้วจะสำเร็จดังใจปรารถนาแต่ต้องอธิษฐานข้อเดียวผู้ลางคนเราเห็นปั๊บบอกให้อธิษฐานกับเป้าเลยให้ผู้การรวยผู้การติดต้นนี้ให้ผู้การได้นั่นนี่เป้าอยู่เศร้าอย่าง
เรือจากอำเภอ ประจำพระธาตุสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับ นะครับ ท่าอุเทนนะครับหรือ พระธาตุท่าอุเทน
จักเทวดาเสียให้อย่างก่อน
นั่นเอง นะครับสวยงามมากครับ
อธิษฐานได้หนึ่ง
ด้านหลังเรือไฟที่เห็นไฟสว่างอยู่ด้านหลังนั้นนะครับคือ
มุเจ้าก็มาพร้อมผู้ข่อยจะตั้งห้านคุณแม่
ประเทศเพื่อนบ้านหรือพี่น้องเราเองนะครับหรือสปป.
น้ำเพิ่นก็ยังบริจาคอยู่แม่
ลาวเท่านั้นครับ
มุเจ้าก็มาบริจาคเนี่ยเราใจป้าไผ่อีหล
นะครับ เรียบร้อย บรรยากาศนะครับ
ี
หน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ การไหลเรือไฟนะครับ ตอนนี้เรือไฟได้มาที่หน้าพญาศรีสัตนคราชแล้วนะครับ ซึ่งท่านก็ได้มองดูเรือไฟด้วยนะครับ ผมซึ่งทุกคนก็มองเห็นภาพดีนะครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศของ การไหลเรือไฟนะครับเป็นไงครับ
ขอความกรุณาเด้อเจ้าของรถของร้านโรงเรียน 465สกลนคร
ไหลเรือไฟนะครับสว่างทั่ว ลำน้ำโขงนะครับ ทีนี้เรามาดูบรรยากาศนะครับ
ไปเรื่องรถเอาบุญเด้อไปเรื่องรถเอาบุญ
รอบๆของลานพญาศรีสัตนคราชนะครับจุดแลนด์มาร์คที่มาดูเรือไฟกันนะครับ
อ่ะบัดนี้พี่น้องสิพาพี่น้องไปชมการแสดงก่อนถึงเรือไฟ
ผู้คนมากมายก็ยังหลั่งไหลเข้ามานะครับเพื่อ
อำเภอเรณูนครสิมาหอดเฮา
มาดูเรือไฟและมานมัสการ
ในการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
หรือว่ามาไหว้บูชา
ที่เป็นการรวมตัวของชาวภูไทย
พ่อปู่พญาศรีสัตนคราช
ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าชาวภูไทยไทยอีสาน
กันยังไม่ขาดสายเลยนะครับ
ชนเผ่า ชาวภูไทยสกลนคร
เดี๋ยวเรามาขอพรพ่อปู่กันนะครับ ครับผมมาขอพรพ่อปู่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาขอพรพ่อปู่กันครับผม นะครับ มาครับขอพรพ่อปู่กันครับ กายเยนะวาจายะเจสาวาอีมังสีสัตนาคราชังอาหังวันธามิสัพพทาสัพพโสถีพวันตุเมนะครับลูกขอนอบน้อมลูกขอกราบไหว้ด้วยเสียงก้าวลูกขอบูชาพญาศรีสัตนคราชพญานาคตนนี้ด้วยใจศรัทธาด้วยใจเชื่อมั่นขอทรัพย์อันประเสริฐขอลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ลูกด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุขอพรได้เลยครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกลำหนึ่งแล้วนะครับ
อ้าว
บรรยากาศสวยๆทั้งนั้นครับผม นะครับ1 ปีมีหนเดียวครับวันออกพรรษาเท่านั้นนะครับ ครับตอนนี้ก็ไหลลงมาแล้วนะครับ ไหลมาถึงหน้าพญาศรีสัตนคราชนะครับพ่อปู่พญาศรีราชมองเรือไฟ อยู่นะครับ ได้ชมเรือไฟอยู่ด้วยนะครับนี้
บอกไป
อำเภอเรนูนครนะครับ เรนูนครนี้ เป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ
ให้เราได้เกียรติ
อันนี้มาจากพระธาตุศรีคูณนะครับ
จากไว้ที่เรือไฟโบราณนะครับเรือไฟลอยให้พวกเรา
พระธาตุประจำผู้เกิดวันอังคารครับนะครับ เรามาดูกันนะครับ
อำเภอ
อังคารนะครับ
เรณูอำเภอนาแก่ยับเขามาไก่กันพี่น้องไทยลูกของกันกับพี่น้องเนาะ
ที่นำไปก็คือวันจันทร์นะครับ เราดูนะครับ ที่นำไปก็คือวันจันทร์นะครับ
อาที่เราเห็นเป็นสัญลักษณ์ของ
การเดินทางนะครับบายnirundonครับ ตอนนี้เราออกมาจากลานพญาศรีสัตนคราชแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเดินที่ถนนคนเดินนะครับ ของจังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศของถนนคนเดินวันนี้ก็ยังไปด้วยผู้คนมากมายนะครับขาข้ามไปด้วยผู้คนมากมาย ซึ่ง ทั่วสารทิศก็มุ่งมาที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมของที่นี่เท่านั้นนะครับ เรามาดูต่อไปครับว่ามีอะไร